ครับ
ปีนี้เป็นไงบ้างครับได้มาเสิร์ฟน้ำสาว
อ่าปีนี้นะครับต่างจากสองปีที่แล้วของผมเพราะว่าผมได้อยู่ซุ้มแรกเลยครับเขาเรียกว่าจุดจุดบริการน้ำจุดแรกครับก็รู้สึกว่าเป็นจุดแรกที่จะเห็นใบหน้าของ
กลับมาด้านหน้าครับ
นักวิ่งทุกคนเนี่ยยังสดใสอยู่แล้วก็เหงื่อยังไม่ท่วมเท่าไหร่ก็ยังแบบมีภาพที่สวยงามติดตาอยู่
เดี๋ยวคนรับรางวัลนะครับ
เพราะสองปีที่แล้วนู้นน่ะ
ได้โกดังของเราเลย
ผมอยู่
คนรับรางวัลต้องไปนั่งรอ
จุดที่สามครับแต่ละคนมานี่เหงื่อโชกเลยครับหน้าผมจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นไหมครับการที่เราไม่เข้าหนึ่งในร้อย ความดีขนาดไหน
ก็สนุกดีครับคราวนี้ก็ได้ข่าวว่าปีนี้เนี่ยคนเยอะกว่าเดิม
มันมีข้อดีของมันอยู่ครับ ก้มตัวลง
ใช่ครับก็ set set เซ็ตชุดไว้ที่พันสองร้อยใช่ไหม
ใช่
แต่ทุกคนมาเยอะมากก็แสดงว่ากระแสตอบรับดีแล้วก็คนไทยผู้หญิงไทยหลายๆคนก็เริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะแล้วก็เป็นสิ่งที่
กลับมาด้านหน้า
เนี่ยทางหนังสือเนี่ยควรจะเตรียมแล้วแหละว่าปีหน้าเนี่ยควรจะเตรียมสักพันกิโล แล้วมันจะเกินขึ้นไปอีก
หายใจขึ้นลึกๆนะครับ
แล้ว ปกติได้ออกกำลังกายบ้างไหมออกกำลังกายครับผมก็ส่วนมากจะเข้าฟิตเนสมากกว่าครับฟิตเนสแล้วก็
หายใจเข้า ค้างไว้
มีวิ่งบ้างมีตีแบดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ค่อยลงผ่อนลมหายใจออกนะครั
ก็การ เรื่องเรื่องการกินก็มีบ้างครับแต่แต่เราจะคุมเรื่องเรื่องไขมันมากกว่าครับเพราะว่า
บ ขอบคุณครับ
โอ้ เป็นไงบ้างคะคุณดาวเสร็จเรียบร้อยแล้วขอขอบคุณนะคะเทรนเนอร์จากทางทรูด้วยนะคะทรูฟิตเนสนะคะ
น้ำตาลเรื่องไขมันแล้ว พยายาม อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า ปัจจุบันเนี่ย
สำหรับวันนี้อย่าเพิ่งไปไหนสาวๆค่ะเพราะว่าอะไรกันบ้างนะคะสำหรับช่วงวินาทีนี้ต่อจากนี้ไปเราจะได้มีการ
ถือว่าเป็นไฮไลท์ของการจัดงานแข่งขันในครั้งนี้
เป็นไฮไลท์เลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญนะคะวันนี้ค่ะดิฉันในนามของนิตยสารเชฟเครืออมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชนก็ต้องขอขอบคุณสาวๆนักวิ่งผู้มีใจรักสุขภาพและก็ความงามทุกท่านที่มาร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะฮะ มูลนิธิด้วยนะครับเพื่อ นะฮะยังไงก็ ทุกคนเยอะมากครับแล้วที่สำคัญนะครับก็ถ้าปีหน้า
ซึ่งเราจัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่สี่แล้วแล้วก็กิจกรรมวิ่งครั้งนี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยนะคะหากปราศจากเสียงตอบรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งจากทุกท่านก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะตอนนี้
ได้เตรียม ขอบคุณครับ